ชิดสู้ๆว่าซั่นว่า
จะวัดพอดีว่าอะไรแต่ลุงวัดหรือ13คือนะใส่ปูนตัวนี้
บอกง่ายว่าซั่นว่า ลุงสวัสดีครับ
นี่ครับ จะวัดแบบเลยเดี๋ยวนี้จะเอาพอดี14 จะเจ้าวัดหรือยังไง
ถูกหวย กินพูดเบาๆก็เจ็บครับผม
14ครึ่งเหลือ14บ่
14ครึ่ง เอา14ครึ่ง
บอกง่ายๆแบบนี้
15
ละสิได้รักกันนานๆใครถูกหวยมั่งกกอกว่าซั่นว่าอย่าเว้าถึงเรื่องนี้ครับมันเจ็บ
เจ้าก็บ่เผื่อเป็นเส้นโลดเนื้อปูนจะใส่ลายนะ แต่มันแต่งบ่ได้ได้
เบิ่งลุงเบิ่งลุงซั่นเด้เพิ่นกันยืนอยู่หั่นเด้
เส้นเดียวมันจะใส่
พี่ก้องชิดโดนเผาค่ะว่าซั่นนะ
เสร็จแล้วแหละขึ้นมาสองเส้นพูด
แต่บ่เผื่อยังเลยทำจะเอา อันนั้นตั้งเป๊ะก็บ่ได้แล้วเฮ้ยอีผู้ทำใหญ่เลย
เรียกดูนะเข้ากล้องหน่อยค่ะว่าซั่นนะสวัสดีครับชิดสวัสดีครับ
สั่งอยู่เลยเด้
<coughs>
เพื่อเนื้อปูนไปเส้นเดียวครึ่งเส้นมานี่ไหม จะยังจะปาดเป๊ะปูนก็3เส้นแล้วเขาเจ้าว่าท่านกดก็ได้
ดูมา
อันนี้ระดับน้ำเลยครับลุง คือบ่ ปรับข้างเทิงรถครับ
ฮะ
คือบ่ปรับข้างเทิงรถ
เก็บ
แต่ง
วัดอาจจะทึ่งลงมา
บ่คือบ่แต่งข้างเทิงซั่นดอก
แต่งเลย
แต่งกลางนี่ได้บ่
แต่งทึ่งตัวไหน
โอ้โอ้โอ้ลุงสิติดกระจกลืมข้าว
แม่นครับ
<laughs> ลืมข้าวสิติดกระจก
มันบ่ได้ เพื่อนมันเห็นมันโลภโพดเลยไล่ก็จะไล่บ่ได้ ว่านี่ ขนาดอันนั้นแล้ว
มันบ่ไรดอกเจ้าไปขี่ไปเลยของจักแล้วว่าเจ้าขี่อยู่ต้องพ่อเขาว่ามันจะขี่เจ้ามาขี่เท่าละ20 20น่ะ เจ้าก็ใส่ปูนน้อยนี่มัน เจ้าใส่ปูนซ้ำกันเลยปูนถ้าปูนใส่หนาซ้ำตัวปูน
เออทั้งนี้ใส่หนาหมดเลยบาง
ตอนนี้ใส่น้อยเดียวแหลบหน่อยทั้งทั้งนี้ได้มันต่ำนะ
เออลุงบ่อาบน้ำแม่นบ่ชุดเก่านั่น
บ่ตัวนั้นมันได้ระดับอยู่
สั่นแหละก็ว่าได้ระดับอยู่เพราะว่าสั่นว่า
น่าจะแม่นครับผม
ทางนี้จะต้องใส่ปูนหนาเลยพี่เวลาเอาปูนนี่ใส่เพราะ
เพิ่นก็ใส่ชุดนี้แหละครับเฮ็ดงานครับ คุณพระ
มันจะสูงยอกันเรื่อยๆนี่มันจะได้ไปเรื่อยๆตัวนั้นเจ้าต้องแลดปูนน้อยคอยบอกนะ
อะไรแบบ ลุงซักแห้ง
อันนี้ไปใส่ปูนน้อยนี่มันเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ต่ำไปเจ๊กแล้ว
ตัวนี้ ระดับมันซ้ำกันเลยครับตัว
พูด
แต่ว่ามันไล่นี่ก็ไล่บ่
ลุงไปส่งหลาน
นี่น่ะ
เอานวด
<laughs> เอาเอาจูนให้กันแล้วอ้ายกับน้อง
เอา ยา ยา
ไปแล้ว
จูนให้กันแล้ว
ยาตัวนวดน้ำ
เบื้องแน่เนื้อปูนผิวใส่ลายเลยแค่ดีกับบาเล่ตัวนี้ปูนนี่น้อยนี่ตัวนี้ อัดตัวนี้เลียดเพื่อเป๊ะน้อยๆนะข้างในมันต้องใส่เนื้อปูนหลาย
พี่ก้องคิดเผาแอปแอปแต่เช้าเลยพัน
มันต้องย่อคล้ายๆเดิงหางมันขึ้นนะ
น้องน้ำมนต์ครับผม
ประจันเจ้าบเรือลายปะนี่ซ้ำนะเจ้าเฮ็ดคือข่อยบอกแต่แรกนะเพราะว่าระดับน้ำมันต่ำข่อยบอก
อันนี้น้องโอม บายจ้าทุกคน
ประจันบ่ได้ตัดซ้ำบอกอันนี้นะ
แทง
เพราะว่าจะเอาตัวนี้เป็น4 อันนี่4 นี่มันสิได้ปานนี้
ลุงไม่เท ทับหลังเลยค่ะ
แต่ว่าทางนั้นจะอาศัยน้ำปูนตัวนี้อาศัยเนื้อปูนตัวนี้แปะแปะแปะขึ้นมาเรื่อยๆ
เทครับผมเทครับเดี๋ยวปรับก่อน
มันก็จะเดินขึ้นตัวนี้นะมันจะเดินขึ้นมันจะได้ระดับมันแต่แรกคุณ
อันนี้บ่ระดับมันอ่ะ
เออ บอกแต่ว่าเงินว่าเพิ่นเข้าใจ บัดนี้เพิ่นก็ได้มาตัดบล็อกใส่แล้วบัดนี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ่มันบ่งาม
แปะเอาโหลดดอกบ่หอดป่ะ
เดี๋ยวเขาสิบ่จ้าง เดี๋ยวเขาเห็นเขาสิบ่จ้าง ให้เราเห็นงามๆ
ลื้อออกไหมก็ไหม
ไปลืออยู่เฮือนเจ้าไม่ค่อยไป กำแพงเฮือนเจ้าไม่ค่อย
เออ
มาก่อใส่ค่อยบัดนี้
ไม่เอาไป
ไปเจ้าไปทุบมาให้ค่อย
บอ
พอดีเบิร์ดพอดี800อ่ะ30 บาทเมื่อวานเนี่ย เบิร์ด40,000กว่าน่ะเบิร์ดถูกพาเฮือนเฮ็ดแล้ว
มาโหลดเนาะ
โอ้ยกระตากกระตากกินนะเขาเลย เขาหิวน้ำเลยไกล ใครไปส่งลูกพ่อเปล่าไป
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจขอซับไทยหน่อยนะครับ สวัสดีตอนเช้าแอดชิดและลุงพลครับผม สวัสดีครับ ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนเช้าเช้าอากาศดีครับผม เพิ่นไปส่งลูกชายเพิ่นไปโรงเรียนเลยครับ สองหนุ่ม เรื่องอย่าง
เจ้านี่ไอ้เสือนี่ เราคุ้มไปเลยอย่างนี้เอาคุ้มไป ทอดอยู่ มองเรือน้อยเท่าไรเจ้าบ่ต้องอะไรเอาเสีย
บ่มีอิฐแดงวะครับ
มีบล็อกมันใส่
ฮะบ่มีอิฐแดงวะ
ฮะ
อิฐแดง อิฐม่อนไหมครับ
บ่ต้องใส่ครับมันน้อยบ่ต้องใส่หลาย ต้องใส่ต้องเป็นใส่หลาย
แต่นั่นในใจได้ยินเสียงแอดชิดแล้วมีความสุขครับผมขอบคุณครับ
โอ้จะไปขึ้นยากแค่นี้นะแค่ว่าแค่นี้อ่ะมันใส่ขึ้นยากนะ เดี๋ยวที่เราตัดก่อนเราแก้ได้ใส่เนื้อปูนน้อยก็แค่แล้ว
ลุงอยู่บริษัทอ่ะ อยู่บริษัทน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดแบบเทคานรับกับรับอันนี้ได้เลยครับ รับวงกบเทปูนเลย
มันยังเขา
โอ้ยงานช้าง
อันนี้งานต่างเด้อันนี้งานเฮา <laughs> อันนี้งานเฮาครับ
ติดกับนะ
บ่เขาเจ้าก่ออิฐขึ้นมาสิแล้วก็เททับหลังนะครับ เขาเจ้าเททับหลังเลย
ได้เรื่องอะไรเงินถึง
นี่เฮาก็ตีแบบเอาละเนาะ
โอ้โหตีแบบอีกแล้ว ยาก
ดอกจ้าเททับหลังเอาโลดชิดแม่นอยู่ครับผม ใช่ต้องเทคานทับทับครับผม เพราะว่ารับวงกบกระเบื้อง แกจะบอกพี่เสือให้โชว์ฝีมือเดี๋ยวจะมีงานเข้าเยอะๆมาสั่นมาอ๋อครับผมบายจ่าทุกคนนั่นแหละเด้อมาสั่นมา ครับผม